สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
เจวอ
เป็นจังไดคือว่าสิฟ้อนเอาโลด
จ้า
ก่อนเอาผู้เดียวอีกบ่งวดนี้
จ้า
ยิ้มสวยๆเนี่ยได้ยิ้มเข้ากล้อง
<laughs> อืม
ลูกสาวมาแล้วบอกค่ะเจ้ลูกสาวมาบอกเลขไป
มาแล้วค่ะ
ป้าดโธ่
อืม
เพิ่นฝันบ่
เพิ่นฝัน
เออ
เพิ่นบอกแล้ว
บอกแล้วป้าดคือดีแท้มาฮอดได้เลข
<laughs> เพิ่นบอกตัวเดียวเพิ่นบอกตัวเดียว
ฝันว่าจังไดก็ค่ะเพิ่นว่า
เพิ่นฝันว่าจังสิจังสิแปลงสิว่าเพิ่นโทรมาจังสิสิ
เออ
เขาบ่บอกแม่
อืม
จังสิเนี่ย
มีแต่ยกนิ้ว
ศูนย์สาม
จ้าจ้าศูนย์สามแม่ก็บอกศูนย์สามโอเคว่าซั่น
อุ๊ยแต่แกฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
เออแกว่าศูนย์สามตัวเดียว
บ่แม่นจังไดอันภูมิแกนี่เป็นปู่บ่
เออ
อืมเป็นปูศูนย์
เป็น
เขา
สาม
ผู้ศูนย์
เขามาจังไดก็ที่แรกจังค่อยรู้จักว่าเป็นปู่
เขากันเสียงเฮี้ยงเขาเอาน้ำแดงให้กินมันก็มาบอกกันหรอก
มาสิงเลยบ่
เออ
อืมมาสิงเพิ่นกับว่า
อืม
งวดนี้ว่าศูนย์สามแต่เลขเกศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเลขเก
เออ
เลขเกว่านี่แหม
เอออย่า
เลขเจวอศูนย์หก
เกเรียก
ลืมเจวอได้อล่ะ
ศูนย์เจ็ด
ต้องเน้นนะเจ๊บอก
<laughs> เก
ต้องเน้นแมันบ่
เกเออข้างนี้จะลืมข้างเกล่ะ
เออ
แต่
อย่าลืมของเจล่ะ
เออ
ของลูกสาวศูนย์สาม
ของลูกสาวศูนย์สามภูมิฝันเห็นภูมิเพิ่นมาบอกบอก
จ้า เขาโทรมาเมื่อคืนนี้เขาเรียก้เอาผัวเขามาหับลูกสาวว่าสิคุยไปคุยกันเขาไม่เห็นจ่อย <laughs> เขา
โอ เออ
เออ
อยากได้ออกกล้องเออแม่ได้เอออืมแม่ได้ออกผู้เดียว
<laughs> ย่านได้ออกกล้อง
เออ
เขาไปเล่นกับคนเขาเศร้าเล่นแล้วเขาให้แม่บอกไปโลด
เออ
อืม
เดี๋ยว
ลูกสาวให้หางเดียว
จ้าหางเดียว
เขาสิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
โค้งสุดท้ายที่
จ้ะ
จ้าคำเมืองวันที่สิบห้ามาอีกแล้วสันสิบห้าสิบสี่สิบห้ามาอีกเด้อ
ครับ
ถ้าเขามาส่งลูกเขาพามันพลิกมาอีกสันบ่รู้จัก
ว้า
อืม
พอดีแกไก่หางเดียวนึงเนาะสามสองตัวหางเดียวนึง
อืมหางหางเดียวอยู่ แกเอาลูกมาส่งเลี้ยงซื้อบื้นวันอาทิตย์นะจันนะ
อืม
เขาจะได้ถามเขาอีกขึ้นโทษว่าว่าศูนย์สามตัวเดียว
อืม
โอ้
อืม
บัดนี้ของเจวอศูนย์เนี่ยก็
อังเกศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกเด้ออังเกเนี่ย
ฝันว่าจังไดก็ค่ะจัง
ฝันว่าไปล้างจานล้างหยังได้เอาแตะเนื้อเนี่ยมากินเวนไปฟันไปขึ้นหางเลขอังเก
ป๊าดเนี่ย
อืม
เกว่าเลขเกเขาแล้วศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนี่ย
เออ
ฝันได้กินเนื้อทุกมื้อเพิ่นเอาเงินมาให้เป็นหมื่นพระเจ้าเอาไปหกมาหกหมื่นพุ่นน่ะ
โอ
เอาเงินมาจะว่าหกหมื่นเกเลยว่าศูนย์หกซะ
้ อืม
เกไม่จะได้กับใด
พระเจ้าแผ่นดินเอาเงินมาให้หกหมื่น
อืม มาเสี่ยงอันมื้อเกมาเสี่ยงศูนย์สามอีออมเมื่อคืนเกคือบ่ได้กินหมู่
บ่
เอาลูกลูกสาวเพิ่งมาให้เมื่อคืนเหรอครับเจ๊
ใช่
ล่าสุดเลยเหรอครับนี่
เออล่าสุด
โอ้แสดงว่าทางช่องเพิ่งได้ใช่ไหมนี่
ใช่
ว้าว
โอ
เกม้เกมาอิ่มเกมาเสี่ยงเมื่อคืนแล้วก็ฝันดีอยู่ฝันว่าได้เลี้ยงอิหยังเขาอยู่เกคือบ่ได้กินซะดอก
เอ้ย เออ
บ่ได้กินหยัง
เก ว่าจะไปกินข้าวจานเขามันพอล้างเต็มอยู่ว่าสิตักมากินก็บ่ได้กิน
เออ
เออ
คือเป็นจังซี่ซะ
อืมมันเป็นตาเขาบ่ล่ะคะ
นั่นล่ะ มันจ๋าแค่เขาบ่เขา
จักสิเขาบ่เขาฝันจัง
เกยังบ่ได้กินเกยากคือว่าหลายอะ
เออ ฝัน แต่ว่าฝันจั่งซี้ฝันดีอยู่เดะเนาะ
จ้าฝันดีอยู่
โอ้ย ได้เนื้อเต็มเรือนปานนั้นเอ้า
จ้า
ของเจ๊วอศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
มีสามตัวบอ
อ่าสามตัวมีไหมครับเจ๊
สามตัวเจ๊
มักบ่
เขาให้มาว่า
อังเก
เออ
ของของลูกสาว
เจ๊ชอบ
บ่
ของเจ๊มีไหมสามตัว
แล้วของเจมีไหม
อังเกก็มีแหล้ว
ตัวไหนครับ
สี่ศูนย์เจ็ดนั่นแหล้วอังเก
สี่ศูนย์เจ็ด
อืม สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ
อืม อันบักลาได้ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์นั่นตัวมันก็อยู่ในหันตัว
ว่า อ๋
ตัดเอา
ตัดเอาไทแม่เกก็บอกหั่นตัว
อ ครับ
มันเข้าแล้วเกเกยังบ่ทิ่มเลย
เข้าแล้ว อืม
เกสิซื้อตัวนี้ล่ะ
เจ๊อยากดัง
ดังเกแถมดัง
ดังอีกรอบนึงเนาะ
จ้างวดนี้ดังหลาย
โอ้ยงวดนี้ดังหลายเลย
เออ
ฝันว่าเจ้าเพชรเจ้าเพชรดินมาเอาเงินมาให้
ติ
ทั้งที่ได้กินเนื้อที่หยังดีดีแต่ฝันมันน่ะ
อืม
อ้าว สิบ่ออกสามตัวซะบ่ สิบ่เป็นสามตัว
สามตัวสี่ศูนย์เจ็ดล่ะเกว่า
อืม
เกปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
ฝันดีดี
ตัวสี่ศูนย์เจ็ดพี่น้องเลขเจ๊วอเนาะค่ะ
อืม จังว่าดังกว่าเฮาลูกเฮาลูกคือจังฝันคือบ่ได้กินอีหยังแต่ของหลายๆอยู่เกบ่ได้กินหรือเกบ่ได้ซื้อบ่จัก
เออ ซื้อไปบัดนี้
บ่
โอ้ย ซื้อ
เกบ่ซื้อเสียเงิน <laughs> เกให้ซื้อซื้อดอกเกบ่อยากเล่นบ่ได้ดอกเกสิปล่อยให้เกซื้อน้อย
อืม
อืม
ๆเกบ่ซื้อหลาย
พอได้ลุ้น
พอได้รุ่นเอาจัก สองสาม หมื่นก็พอ
อ่า
บ่เอาเป็นแสนเป็นล้าน
<laughs> พอได้ลุ้นสองสามหมื่น
สองสามหมื่น
เกก็เอาผู้เดียวตัวเนาะ
เออ
อืม
<laughs>
ธรรมดาได้เดี๋ยวรุ่นสองสามหมื่นตัวน่ะ
อืม เฮ็ดธรรมดาเก
เออ
เกถึกแล้ว
อืมถึงแล้วบทเจ๊
จ้า
เลขของเจนี่ฝันดีถูกแล้วคิดว่า
ฝันดี ของลูกสาวสามศูนย์ศูนย์สามล่ะเกก็ฝันดีอยู่แต่เกคือบ่ได้กินซะดอก
เออ เอา
เกว่าสิไปตักมากินเกก็คนหลายหลายยากแล้วแล้วบ่ได้
แสดงว่าตัวนี้เจไม่ต้องซื้อศูนย์สามเนี่ย
เกก็บ่ซื้อดอกเออ
เจบ่ต้องซื้อ
เออให้เอฟ
เก
ซีซื้ออย่าง
เออ
จ้า
เดียว
อืม
เออ
เกบ่ซื้อดอกดวงพี่เกบ่มี
เน้นเน้นเอาเลขเจ้าของ
จ้า
เน้นเอาของเจ้าของ
เด้เกเด้เลขเกนี่
เออ
ฝันดีอยู่หังบ่ถึกจักเที่ยเลขลูกสาวอันมากสุดถึกดีดีเป็นแม่มหยังอันพ่อบ่เอาถึก
บ่ถือเชื่อ
เออ
เฮาบ่ถึกจักเที่ย
บ่ถือเชื่อ
เออ
อืม
บัดนี้ลูกสาวถือดีดี
ทั้งลูกสาวถึกดีดีบาบ่บา
เออ
เออ
นั่นล่ะมันบอก
ของลูกสาวเขาดีขนาดนั้นบ่
อืม
เขาดีดีเฮาบ่เข้า
เออ เออ
เออ
เออ แต่ว่าหันฝันดีดี
ยังฝันดีดีฝันทุกคืนยังบ่ได้ผมบ่เข้าของเขา
อ้าวมันก็บ่แน่
ของเขาหน่อยๆเปาะ
บ่
ดอก
รถ
แน่เนาะ
งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้แนวเพิ่นหมุนอยู่กองสลากพุ่นเนาะ
บ่ย่านมันเขาคนนี้ละ มันสิบอกอีกกี่ดอกมันว่า
ครับผม
อืม
เดี๋ยวสิบอกอีกพ่อฟ้าผู้เสก
อืม
ผู้เสก
อืม
เลยศูนย์
อืม
เออ
สามต้องว่าโอเคไว้ลำบากสิ
เออ
ก็เลยว่าฝันเห็นไทยวัดเก่าห่อมันสิบอกสี่สามสิปะนะ
อืม
อืม
มันอยู่บางสิอยู่
สี่สามเพิ่มอีกวะเจ๊
อืม บ่
บ่เอาละ
งวดที่แล้ว
ว่า
งวดที่แล้วพุ่นน่ะ
เออบ่แม่นงวด
เอา
อืม
นี้เห็นบ่เพิ่นฝันงวดนี้เพิ่นฝันจังใดก่อเพิ่นว่า
งวดนี้ละ ยังว่าฝันจังไดพันฝันว่ากำมือสิตัวนี้หน้าอยากล่างกูสิฟ้อปล่อยเขาสิ สิ
อืม
ก็เลยว่าศูนย์สามเออตัวละว่าซั่นศูนย์สามตัวเดียว
อ
อืมมัน
ืม เพิ่นมาบอกแบบ
เอามันเข้าดีดี
ปู่บ่ปู่
อืม
อ่า
ภูมิเจ้าที่เราบ่
ปูตัวที ให้น้ำแดงยังเพิ่นแล้ว
มาบอกแบบใบ้เอา
อืม
ก็เข้าดีดี
อืมต้องเลี้ยงน้ำแดง
นั่นล่ะมันเลยแบบเลยบอก
ของลูกสาวนี่คือเข้าเข้าเข้าดู๋เข้าทุกงวด
เขาเออเขาทุกงวดทุกงวด อืม มันสิว่าว่าเดี๋ยวสิย้ำอีกดอกสิให้จักโตบุ
อืม
ค่อยมาเอาอีกเด้อ
ภูมิเจ้าที่เพิ่นบอกเนาะ
อืมมันสิเอาแม่นให้
อืม
มันขึ้นบอกว่าศูนย์สามตัวเดียว
อืม
พอมาเสี่ยงเบิ่งหั่นเขาอยู่แต่ว่าพอคือบ่ได้กินบ่บ่ซื้อบ่รู้จัก
สี่ศูนย์เจ็ดไหม อืม
อ้าว
บ่ได้ซื้อจักบาท
บัดเลขเก้ว่าสี่ศูนย์เจ็ดเอาบ่
เอาตัวน้องฮังเก
อ๋อแต่แต่เฮาปล่อยแต่แรกเนาะ
จ้า
เอาเจ๊โชว์
เอามาเจกแน่
เออ
เนี่ยมีศูนย์ห้านำเด้เจ๊ปล่อยแต่ต่องวด
ไม่สูญหาย
แม่นบ่
เออศูนย์ห้าหกศูนย์เจ็ดสิเอาโลด
เอาโชว์ เออเอาโชว์นะเจ๊
อืม
โชว์โลดโลดของลูกสาว
เอายกยก
โซ่ก็หันมา <laughs> โซ่บ่หันมานี่
ศูนย์สาม เรื่องของลูกสาวโลด
เออ
เอ้ย เจนี่
นั่นละมันสิอยู่ในนี่ละเก
เออ
เออ
อืม
ของลูกสาวได้ศูนย์สามตัวเดียว
เออ
อืม
หันมาทางพี่นำแหน่
เอามัน
เออ
ไม่อีกสิบอกอีกเด้อไม่อีกเด้อ
เออ
บ่
พามาส่งลูกพามันมาซ้ำกับสิปูเสียพ่อ
บ่บ่ได้
อืม
ได้เกยังสิบอกผู้ใดบัดนี้บ่มีผู้บอก จ่อมือมันเหรอ
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวมาโลด
ก็มา
เออ
คนเบิ่งเกดีบ่
ดีครับหลาย
ดี
ดี
ครับ
แล้วเนาะ
ดี
เออ
อืม
เกมีเสน่ห์ใส่คนตัว
เจมีเสน่ห์
<laughs> เจ้มีเสน่ห์เด้อ
คนเบิ่งดี ซอง
เดี๋ยวออนไป
อืม
ละห้า
ทำเรื่องก็แล้ว
เออ
พันหกพันคน
แม่นครับ
หมื่นหมื่นพุ่นอ่ะ
เป็นหมื่นกับ
ครับผม
อืมคนเบิ่งดีดีซองอื่น
เบิ่งเจ
ครับ
เขาบ่เบิ่งคือเก
เออ
จะบอกคนดังเนาะ
จ้า เกอยากบอกหลายกินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ
ครับผม
อยากบอกแรง <laughs> เออ
อยากบอกแห้งหลาย เกบ่เล่นดอกเกสิเสียเงิน เอาเด้อ เอฟ ซี ก็พอแล้ว
ให้ เอฟ ซี เอาก็พอแล้ว
เออเขาก็ให้เขาก็รวยจ้ะ
เออ
เออ
สิไปเล่นไปยิ้มนั่นยังเพิ่นบ่ให้เล่นหน่วย เล่นบ่เข้าเพิ่นว่าว่า
เพิ่นเล่น
อืม
บ่ให้เล่น
บ่เข้า
ให้ปล่อยเพิ่นให้พลัมรวยให้เฮาดัง